สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกๆท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกแล้วกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ เป็นประจำทุกงวดนะครับ เรามีสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆ มาแบ่งปันนะครับ ให้เพื่อนๆนำตัวเลขไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ถูกกันอีกแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ยินดีด้วยนะครับ แล้วขอบคุณสำหรับน้ำจิตน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ได้ไปคิดค้นสูตรดีๆนะครับ แล้วก็เลขสรุปแม่นๆนะครับ ให้ถูกกันแบบนี้ทุกๆงวดเลย นะครับผม ส่วนใครที่รับชมคลิปในงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้ ถ้านำตัวเลขไปเสี่ยงโชคก็ถูกได้เช่นกันนะครับ กับเลขชุดนี้ แปดหนึ่ง นะครับ ส่วนใครที่ได้สูตรไปนะครับ ใครที่ได้สูตรไปนะครับ ตัวเลขก็จะมีแค่สามชุดเท่านั้นนะครับ เวลาเราตัดออกมาก็จะได้แบบนี้ ทุกงวดเลย นะครับ งวดละสามชุดแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ วิธีการคิดการคำนวณนะครับ คิดกันยังไงนะครับ เลขสามตัวสามชุดแบบนี้นะครับ งวดที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้ นั่นเองนะครับ ตามสโลแกนของช่องเรานะครับ เลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มาทุกคนสามารถคิดเองได้นะครับ เราสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ หรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม เราจะมาดูวิธีคิดกันนะครับ เลขสามตัวนะครับ รางวัลที่หนึ่งคิดกันยังไงนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูวิธีการคิดนะครับ เรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็น นะครับ คำนวณไม่ค่อยเก่งนะครับวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ หลักร้อยที่เราคิดได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วนี่เป็นโครงสร้างตัวเลข ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับผม แต่ถ้าเราดูคลิปจบนะครับ ตัวเลขกลุ่มนี้นะครับ เราสามารถตัดให้เหลือแค่สามชุดเท่านั้น ตามตัวอย่างที่ผมได้ยกให้ดูเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูในขั้นตอนต่อไปนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ การคำนวณทุกอย่าง เราสามารถแอดไลน์มาปรึกษากันได้ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเอง ปรึกษากันได้นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ หรืออยากจะพูดคุยกันก็ได้นะครับ โทรมาได้เช่นกัน เบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผม เรามาดูการคำนวณกันนะครับ ผมจะย้อนให้ดูนะครับ สักสองงวดก็พอนะครับ ทุกคนก็คงจะพอเข้าใจนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปเดี๋ยววันที่ สิบหก เมษายนนะครับ จะทำให้ดูว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ อย่างเช่นวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับงวดนั้นที่ออกคือ หกศูนย์สาม แล้วก็ เจ็ดเก้า เราจะคำนวณออกวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักนะครับ ก็คือเลขห้านั่นเองนะครับ ให้เราตั้งเลขห้าทุกหลักเลยนะครับ ตั้งแบบนี้ นะครับ ตั้งเลขห้าทุกหลักเป็นเลขนำโชคของเรานะครับ แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้นะครับเป็นเลขนำโชคนั่นเองนะครับทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับดูดีๆนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนนะครับจุดที่ต้องคำนวณมีอยู่ทั้งหมดหกจุดนะครับรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งที่สองนั่นเองนะครับเวลาเรียงเรียงให้ถูกต้อง นะครับ หลักร้อยนะครับจุดที่เราต้องคำนวณไปดูตรงนี้ ให้ไปดูที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับเลขหน้านะครับ แล้วก็หลักสิบครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลขท้ายนั่นเองแค่สองจุด นะครับไปดูหลักสิบบ้างนะครับหลักสิบให้ทุกคนวงไปที่หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าไปบวกหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองตรงนี้บวกกัน นะครับนี่คือหลักสิบนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับให้ทุกคนวงไปที่ หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับไปบวกหลักพันรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ ตัวนี้บวกกันนะครับและอีกจุดหนึ่งไปดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งของฝั่งเลข หน้านั่นเองนะครับใครที่ดูงวดที่ผ่านมาก็คงจะพอจำได้นะครับจุดเดิมตำแหน่งเดิมนะครับที่เราใช้ในการคำนวณนั่นเอง วิธีการตั้งตัวเลขนะครับห้ากับแปดนะครับมาตั้งตัวนี้ ตั้งห้าแล้วก็ตั้งแปดนะครับ เลขศูนย์มาตั้งข้างหน้านะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์มาตั้งข้างหลังแบบนี้ สองบวกสามได้ห้านะครับเลขเก้ามาตั้งแบบนี้ เสร็จแล้วให้ทุกคนบวกร้อยมาลัยนะครับวิธีการบวกร้อยมาลัยใครที่ดูเป็นประจำก็คงจะพอจำวิธีการบวกได้ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับ ห้าบวกแปดได้สิบสามนะครับบวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้ก่อน ได้สามนะครับแล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นสี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดแบบนี้ เลขทั้งหมดจะมีอยู่ห้าตัวนะครับในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้านะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งเป็นสองนะครับสองเป็นสาม สามเป็นสี่ สี่เป็นห้ามีทั้งหมดห้าตัวเช่นกันในตำแหน่งหลักสิบนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับห้าบวกเก้า สิบสี่นะครับศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้า เป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้าแบบนี้ นะครับหลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่งนะครับจะมีหกตัวนะครับทีนี้ทั้งหมดถ้าเราจับคู่กันนะครับหลายตัวมากนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาตัดตัวเลขกัน นะครับ วิธีการตัดตัวเลขนะครับ ให้เราตั้งเลขนำโชคทุกหลักเลยนะครับใช้ในการตัดตัวเลขนะครับเลขห้า เลขห้าแล้วก็เลขห้าแบบนี้ นะครับ เราจะพาไปตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับหลักหน่วยมีทั้งหมดอยู่หกตัวนะครับเราจะตัดออกก่อนนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ให้ดูที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งก็คือตรงนี้ นะครับหลักแสนตรงนี้นะครับนำไปบวกกับหลักร้อยครั้งที่สองเลขหน้าตรงนี้ นะครับตัวที่ผมขีดเส้นใต้เป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับให้ทุกคนนำมาบวกกัน นะครับผมจะชี้ให้ดูนะครับ จะได้จำง่ายนะครับอย่างสองบวกเก้านะครับสองบวกเก้าได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งให้มาตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็บวกกันกับเลขห้าเลขนำโชคของเราได้เท่ากับเลขหก นะครับได้เท่ากับเลขหกแบบนี้นะครับเลขหกตัวนี้นะครับมีความสำคัญนะครับ เรานำเลขหกตัวนี้นะครับ ไปเทียบกับเลขทั้งหมดหกตัวนี้นะครับเลขหกตัวนี้เป็นเลขคู่แบบนี้นะครับ ตัวที่เราเลือกออกมานะครับจะเป็นเลขคู่แบบนี้ สี่ หก แล้วก็แปด นะครับเพราะว่าเลขทั้งหมดมีหกตัวนะครับเราคัดจากตัวนี้ออกมานะครับถ้าเป็นเลขคี่เลือกห้า เจ็ด เก้าอันนี้เป็นเลขคู่นะครับสี่ หก แปดนะครับสรุปแล้ว เลขที่เราเลือกออกมาคือเลขสี่ เลขหกแล้วก็เลขแปดแบบนี้ ตั้งรอไว้เลยนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบออกมานะครับหลักร้อยหลักสิบนะครับจะมีทั้งหมดห้าตัวนะครับในแต่ละหลักนะครับเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับฟันธงนะครับมาวางข้างหน้าแบบนี้ นะครับในตำแหน่งที่เราจะบวกกับเลขนำโชคของเราหลักร้อยเป็นเลขหก นะครับส่วนหลักสิบบวกกันได้สิบสองก็คือสองนะครับ แล้วเราก็บวกกับเลขนำโชคห้าบวกหกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับพอได้หนึ่งแล้วนะครับให้ทุกคนนับไปเลยนะครับนับนิ้วได้เลยนะครับนับไปห้านิ้วนะครับห้าแต้มนั่นเองหนึ่งบวกห้าจะได้หก แบบนี้ นะครับหลักสิบก็เช่นกันนะครับห้าบวกเจ็ดเอ่อห้าบวกสองได้เจ็ดนะครับ นับไปเลยห้าแต้มนะครับก็จะได้เท่ากับเลขสองนั่นเองคือสิบสองนะครับไม่มีตัวทดนะครับ ทีนี้วิธีการเลือกตัวเลขนะครับเราก็แค่นำตัวนี้กับตัวนี้ มากระทบกันชนกันเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นหลักร้อยงวดนี้ตัวที่ซ้ำกันคือเลขหกนั่นเองสรุปแล้วนะครับเลขห้าตัวเราเลือกแค่ตัวเดียวออกมาคือเลขหกนะครับหลักสิบนะครับตัวที่เราเลือกออกมาจะเป็นเลขสองนั่นเอง ฟันธงไปที่หลักสิบนะครับ วิธีการจับคู่ง่ายๆเอาหก สองมาวางข้างหน้าเลขสี่ หก แปดที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นหก สอง สี่นะครับชุดแรกหก สอง หกชุดที่สอง หก สอง แปดแบบนี้ เราก็นำตัวเลขแค่สามคู่ตัวนี้นะครับสามชุด ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดถัดไปนั่นเองนะครับหนึ่งมีนานะครับคำนวณออกวันที่สิบหกมีนานะครับ ออกมาหก สอง หก นะครับงวดนี้เราก็ฟันธงถูกเช่นกันนะครับ สมาชิกหลายๆท่านก็มีน้ำใจเข้ามานะครับก็ถูกกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเลขหกเลขสองแล้วก็เลขหกแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับวิธีการคำนวณนะครับทีนี้ไปดูงวดถัดไปนะครับเราจะคำนวณอีกนะครับเราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ เราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาแค่หกจุดรางวัลที่หนึ่ง สองตัวล่างเลขหน้าหนึ่ง สองท้ายหนึ่ง สองนะครับจดให้ถูกต้องนะครับตัวเลขห้ามผิดเพี้ยนเด็ดขาด นะครับแต่ตัวเลขเราตั้งเหมือนเดิมนะครับเลขห้านะครับเลขห้า เลขห้าเป็นเลขนำโชคของเรานะครับต้องตั้งทุกหลักไม่ว่าจะเป็นสูตรสามตัวหรือว่าสูตรสองตัวนะครับ แต่จุดสำคัญก็คือจำให้ดีก็คือจุดที่เราจะมาบวกกับเลขนำโชคตัวนี้แหละ นะครับหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนั่นเองเลขหน้า หลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับจะจำง่ายหน่อยนะครับมีแค่สองจุดนะครับ หลักสิบนะครับดูตรงนี้ นะครับถ้าใครดูทุกงวดนะครับก็คงจะจำได้นะครับเราใช้จุดนี้ตลอดนะครับ หลักสิบครั้งที่สองนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองตัวนี้บวกกันนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับไปบวกกับหลักพันตรงนี้ นะครับตรงนี้บวกกันนะครับหลักแสนกับหลักพันแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็ไปดูที่หลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเอง นะครับวิธีการวางตัวเลขหนึ่งกับเก้าเราก็มาวางตัวนี้หนึ่งกับเก้านะครับเลขสองก็มาวางได้เลยนะครับแล้วก็ศูนย์บวกสองได้สองก็มาวางแบบนี้ เก้าบวกเจ็ดได้สิบหกก็มาวางนะครับเลขห้าตัวนี้ก็มาวางแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็แค่บวกร้อยมาลัย นะครับหนึ่งบวกห้าจะได้หกนะครับห้าบวกเก้าได้สิบสี่นะครับ หกบวกสี่ได้สิบคือศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ครบห้าตัวเราก็หยุดนะครับ บวกกันได้เจ็ดนะครับบวกกันได้เจ็ดเช่นกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับสี่เพิ่มเป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดครบห้าตัวเราก็หยุดแบบนี้ ห้ามขาดห้ามเกินนะครับ หกบวกห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งเพิ่มเป็นสองนะครับ สองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแล้วก็เป็นหกหลักหน่วยจะมีทั้งหมดหกตัว นะครับผม ขั้นตอนการตัดตัวเลขนะครับเราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง เลขนำโชคมาตั้งนะครับเลขนำโชคมาตั้งแบบนี้ นะครับตั้งบวกไว้นะครับไปดูที่หลักหน่วยก่อนนะครับให้ทุกคนขีดไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับกับหลักร้อยครั้งที่สองตัวนี้ ของเลขหน้านั่นเองนะครับสองจุดนี้บวกกันนะครับ เก้าบวกห้านะครับได้สิบสี่ นะครับอาจจะดูยากหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับสูตรวิธีการคิดการคำนวณทุกอย่างนะครับ ถ้าใครอยากได้ไปคิดเองเดี๋ยวผมส่งให้นะครับส่งให้ทุกคนนะครับไปนั่งคิดเองทำเองนะครับจะมีคำอธิบายชัดเจนนะครับตัวไหนบวกกันบ้างตัวไหนโยงบวกกันบ้างนะครับคิดเองทำเองได้ทุกคนนะครับผม เวลาบวกกันก็ห้าบวกสี่ก็จะได้เก้านะครับ นะครับเก้าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนั่นเองหลักหน่วยเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับเลขเก้าเป็นเลขคี่ไม่ใช่เลือกเลขเก้านะครับให้เลือกฝั่งนี้ นะครับเลือกที่เป็นเลขคี่เหมือนกันนะครับแบบนี้ หนึ่ง สาม ห้านะครับสรุปแล้วทั้งหมดหกตัวเราเลือกมาแค่สามตัวนะครับเลขหนึ่ง นะครับเลขสามแล้วก็เลขห้านั่นเองฟันธงไปที่หลักหน่วย นะครับทีนี้เราไปเลือกหลักร้อยกับหลักสิบออกมาตัวเดียวตัวเดียวนะครับเราจะเลือกตัวไหนดีนะครับตัวนี้สำคัญนะครับ งวดนี้หลักร้อยบวกกันได้สี่นะครับเส้นผมบังภูเขานะครับตัวนี้สูตรที่ส่งไปให้จะมีบอกนะครับตัวไหนบวกกันบ้าง นะครับในกลุ่มนี้แหละ นะครับไม่ได้อุปโลกไม่ได้ยกเมฆขึ้นมานะครับ เฉพาะใครชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับสูตรที่ได้ไปนะครับจะมีคำอธิบายทุกอย่างนะครับจะบอกให้ด้วยว่าบวกกันยังไงกับเลขตัวนี้ นะครับสำคัญมากนะครับเราจะคัดตัวเลขมาแค่ตัวเดียว ห้าบวกสี่นะครับได้เท่ากับเก้านะครับพอได้เก้าแล้วให้ทุกคนบวกไปห้าแต้มจะได้เท่ากับสิบสี่นั่นเองคือเลขสี่นะครับ ห้าบวกสามได้แปดนะครับบวกไปห้าแต้มก็จะได้เท่ากับเลขสามนั่นเอง แบบนี้ นะครับทีนี้เราก็เลือกตัวเลข ที่จะไปวางข้างหน้าได้นะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับ ที่สำคัญเราเลือกออกมานะครับก็คือเลขสี่ในตำแหน่งหลักร้อย นะครับฝั่งหลักสิบก็คือจะมีเลขแปดนะครับในตำแหน่งหลักสิบนั่นเอง แบบนี้ นะครับเราก็นำเลขสี่แปดนะครับมาวางข้างหน้า สี่แปดนะครับ สี่แปดนะครับ สี่แล้วก็แปดนะครับออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับแต่ที่แน่ๆสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองนะครับแล้วก็ถูกกันทุกคนด้วย นะครับสิบหกมีนานะครับออกวันที่หนึ่งเมษายนงวดที่เพิ่งออกไปนะครับสี่แปดหนึ่งนั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับถ้าเราตัดถูกต้องนะครับสี่ แปดและก็หนึ่งนี่คือตัวที่ถูก งวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับถูกกันทุกคนนะครับ ทีนี้ตัวเลขจะเหลือแค่สามชุดทุกงวดเท่านั้นนะครับแต่เราต้องรู้จุดนี้นี่คือจุดสำคัญนะครับ แล้วก็จุดนี้นั่นเองสองจุดนี้จะเป็นตัวเลือกเป็นตัวแปรสำคัญนะครับเลขจะมีแค่สามชุดแบบนี้ นะครับ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับอยากคิดเป็นอยากทำเป็นนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมส่งให้ทุกคน นะครับ ให้ทักไลน์มาเบอร์นี้นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่งนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองอยากถูกงวดเหมือนงวดที่ผ่านๆมานะครับก็ทักมาได้ นะครับผมยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับส่งสูตรไปให้คิดเองทำเองแล้วก็ ช่วยสรุปตัวเลขทุกงวดด้วย นะครับจะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับโทรมาก็ได้นะครับใครอยากโทรก็โทรได้มาพูดคุยกัน นะครับใช้เบอร์โทรโทรได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดหน้ากันนะครับเรามาดูว่าเลขที่เราฟันธงวันที่สิบหกเมษายนนะครับจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับคำนวณจากสี่แปดหนึ่งเพิ่งออกไปนั่นเองนะครับ เราก็ตั้งเลขนำโชคเหมือนเดิมนะครับเลขห้า นะครับเลขห้าตั้งเลขนำโชคแบบนี้แล้วก็ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้นะครับทุกหลักเลยนะครับทีนี้หลักร้อยก็ใช้จุดเดิมนะครับวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้าหลักสิบครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนะครับสองจุดนะครับแค่นั้นเองนะครับผม หลักสิบก็วงไปที่หลักสิบรางวัลที่หนึ่งนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขหน้าหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเองบวกกันนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับหลักแสนกับหลักพันนะครับสองจุดนี้ บวกกันนะครับ ตรงนี้และอีกจุดหนึ่งก็ไปดูหลักร้อยครั้งที่หนึ่งใกล้ๆกัน นะครับ เอามาตั้งนะครับสองบวกสองกับห้าเนี่ยมาตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับสองแล้วก็ห้านะครับตรงนี้เป็นเลขแปดนะครับตรงนี้ศูนย์บวกสี่ได้สี่นะครับตรงนี้แปดบวกสาม สิบเอ็ดคือหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเลขหนึ่งเช่นกัน เราก็บวกร้อยมาลัยนะครับมีปากกากระดาษก็เตรียมจดนะครับนี่คือ ตัวเลขที่เราคำนวณวันที่สิบหกเมษายนนั่นเองนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งคิดให้ดูก่อนออกเลยนะครับนี่คือหลักร้อยนะครับ แปดบวกห้า สิบสาม ห้าบวกสี่ได้เก้านะครับ สามบวกเก้า สิบสอง สองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกนี่คือหลักสิบ นะครับหลักสุดท้ายบวกกันได้หกนะครับ บวกกันได้หกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หกบวกหกได้สิบสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนี่คือหลักหน่วยหลักสุดท้ายนั่นเอง นะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขทั้งหมดนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยถ้าจับคู่กันทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับ เยอะมากนะครับ เรามาตัดตัวเลขกันนะครับเราก็นำเลขห้ามาตั้งนะครับนำเลขห้ามาตั้งนะครับนำเลขห้ามาตั้ง นะครับตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับ เราก็ใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับผมจะขีดเอาไว้นะครับข้างล่างจะได้จำได้นะครับกับหลักร้อยครั้งที่สองของเลข ของเลขหน้านั้นเอ่อของเลขหน้านั่นเองนะครับสองจุดนี้บวกกันนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก นะครับห้าบวกได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนั่นเองนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้สำคัญนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับเลขหนึ่งไม่ใช่เลขเด่นนะครับแต่เลขหนึ่งจะเป็นตัวเลือกนะครับ ตัวที่เป็นเลขคี่เหมือนเลขหนึ่งก็คือสาม ห้า เจ็ดนั่นเอง เราก็นำเลขสามนะครับ เลขห้า เลขเจ็ดนะครับมาวางไว้ในตำแหน่งหลักหน่วยนั่นเองฝากให้เพื่อนๆไว้พิจารณานะครับเวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวบนนั่นเองภาษาบ้านๆนะครับให้มีเลขสาม เลขเจ็ดเอ่อเลขห้าเลขเจ็ดนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเพราะสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองมีโอกาสถูกรางวัลได้ นะครับผม แต่ทีนี้ เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับ หลักร้อยมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าหลักสิบก็เช่นกันนะครับจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมานะครับมาวางข้างหน้าตัวนี้ มาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับสูตรตัวนี้นะครับเราจะเปิดเผยให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาทำหรือว่าแนะนำให้ทุกคนนะครับหรือว่าไม่ได้มาชักชวนให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งตัวนี้นะครับตัวไหนบวกกันนะครับสูตรที่ส่งไปจะมีบอกนะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับตัวไหนบวกกันมาวางนะครับบวกได้เท่าไหร่เพิ่มไปห้าแต้ม จะมีแค่ตัวเดียวจะมีแค่ตัวเดียวนะครับ จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับมาวางข้างหน้าเป็นเลขสามชุด นะครับใครอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ แปด แปด หก สอง เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นั่นเองนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นั่นเองนะครับ หรือใครจะโทรก็โทรได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าใครสามารถที่จะนำตัวเลขทั้งหมดไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็คือหลักร้อย ที่เราทำให้ดูนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ก็คือหลักสิบ สาม ห้า เจ็ด ก็คือหลักหน่วยนั่นเองที่เราเลือกออกมา ก็ลองพิจารณาดูนะครับจะได้ถูกเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเอง นะครับนี่คือ เลขคำนวณงวดวันที่ สิบหก เมษายนงวดที่จะถึงนี้นะครับ ทำให้ดูก่อนออกนะครับแต่ออกไม่ออกไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆงวดที่ผ่านผ่านมาถูกกันทุกคนนั่นเอง นะครับผม อยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับสูตรที่ส่งไปให้นะครับจะมีคำอธิบายทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับ สามารถคิดเองทำเองได้ทุกงวดนะครับผม ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับน้ำใจที่แบ่งปันกันเข้ามานะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวในงวดนี้นะครับ จะมีเลขฟันธงชุดเดียวให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีน้ำใจเข้ามานะครับ ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดเลขสรุปแม่นๆนะครับมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ